สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับคลิปส่งท้ายนะครับของเย็นวันนี้กันนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นลาย CE28 นะครับเป็นลาย CE28 เป็นล้อสีดำนะครับพอดี turn มาจากคุณลูกค้าไว้นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค5รูมาตรฐาน นะครับแต่ถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยมันจะเป็นล้อ10รูนะครับก็คือจะเป็นรูหลักและก็รูรอง นะครับมันสามารถสลับใส่กันได้หมดนะครับสำหรับรถ5รู100กับ114นะครับตัวนี้หน้าตาทุกอย่างโคลนนิ่งกันมาเลยนะครับแต่ถ้าล้อแท้มันจะเป็นล้อฟอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังล้อไม่ได้บอกอะไรเราไว้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้นะครับว่าตัวนี้นะครับผมจำได้เลยล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อขนาดขอบ18นะครับ18นะครับกว้าง7ครึ่งนะครับออฟเซ็ตนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าล้อตัวนี้ผมถอดมากับรถ Honda Civic นะครับตัวนี้นะครับ FD Dog ผมจำได้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหาล้อใส่รถนะครับในราคาไม่แพง นะครับล้อตัวนี้ถ้าเบิกใหม่วงนึงก็หลายพันนะ ซื้อล้อมือสองที่ร้านเรานะครับเอาไปใช้ได้ผมส่งต่อให้ในราคาเอื้อมถึงแน่นอน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ